สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องย้ำสายไฟ รุ่นใหญ่สุดหรือพี่เบิ้มเลยก็ได้ ในรุ่น DCYH630 ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นถือว่ารุ่นใหญ่สุดแล้ว ไม่มีตัวไหนใหญ่กว่าตัวนี้แล้ว ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะย้ำใหญ่สุดเนี่ยได้ถึง 630 mm กันเลยทีเดียว ตัวนี้จะให้แรงย้ำถึง 180 กิโลนิวตันหรือ 18 ตันนั่นเอง พวกนี้ก็จะมีให้เหมือนกันในเรื่องของ auto reverse ในกรณีที่เราย้ำสายแล้วเกิดพลาดหรือว่าเราตั้งไม่ได้ระดับหรืออะไรก็ตามนะฮะสามารถปลดตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็พร้อมทั้งจอ LED นะครับที่สามารถจะบอกในเรื่องของพลังงานแบตเตอรี่ แล้วก็จำนวนย้ำที่เราใช้งาน แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่มาตรฐานทั่วไปก็คือของ DC เรานะขนาด 20 โวลต์ 4 แอมป์ก็มีแบตเตอรี่ก้อนนี้นะฮะสามารถใช้กับเครื่องมือของ DC เราได้เกือบ100รุ่นเลยกันเลยทีเดียว หัวสามารถหมุนได้ถึง 350 องศาด้วยกันเลยนะครับเนี่ยนะฮะสามารถหมุนได้ เรื่องหัวย้ำที่เรามีให้ในชุดก็คือเนี่ย500 แล้วก็เบอร์ใหญ่สุดเลยก็คือ 630 มิล และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เรามีแถมให้ตัวอะแดปเตอร์ที่เพิ่มขึ้นมาให้ เป็นตัวอะแดปเตอร์ใส่กับลูกย้ำตั้งแต่สายก็คือ 16 มิลจนถึง 400 มิลให้กันเลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม รับรองหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะให้อุปกรณ์มาครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสายเส้นเล็ก 16 มิลจนถึงสายเส้นใหญ่ 630 มิลลิเมตรกันเลย ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ง่ายมากครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบในเรื่องของพละกำลังให้เยอะที่สุด ให้เยอะมากที่สุดเลย ถือว่าคุ้มค่ากับราคาแรงดันมันค่อนข้างเยอะแรงอัดมันเยอะนะครับ ก็ต้องแลกมาด้วยเราของอะไรน้ำหนักนิดหนึ่งซึ่งถามว่าก็ถือว่าโอเคในระดับนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถจะติดต่อมา ที่นี่ได้เลยนะฮะหรือว่าจะแวะเข้ามาที่ร้านของเราเพื่อจะมาทดสอบมาทดลองของ เล่นของจริงได้เลยนะครับ เรายินดีต้อนรับตลอดเวลาครับ